ข่าวดีแชร์ได้
พี่ไรเดอร์ที่กำลังโบกรถ ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆต้องแชร์สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นบนท้องถนนพี่ไรเดอร์ที่กำลังโบกรถเพราะคนไทยมักยื่นมือเข้ามาช่วยเสมอหลังจากปรากฏคลิปน้องผู้ชายน้ำใจงามที่กำลังโบกรถเพราะรถเสียจนมีพี่ไรเดอร์มาช่วย
ทุกคนสังเกตพี่ไรเดอร์ที่กำลังโบกรถอยู่ตรงนี้นะครับเหตุการณ์มีอยู่ว่ารถที่กำลังเปิดฝาท้ายอยู่ตรงนั้นนะครับเขารถเสียนะครับเบลคิดว่าน่าจะแบตหมดนะคือเบลเห็นมาแต่ไกลๆแล้วครับพี่ไรเดอร์ก็รีบจอดรถแล้วก็ลงมาช่วยคุณลุงที่เป็นเจ้าของรถแบบไม่รีรอเลยครับ
ช่วยหยิบจับอุปกรณ์หลังรถออกมา
ช่วยโบกรถอยู่ตรงนี้นานเลยครับไม่รีรอที่จะลงมาช่วยคุณลุงที่เป็นเจ้าของรถที่เสียอยู่คันนี้เลยครับจริงๆแล้วก็มีอีกหลายคน
แล้วจริง
2-3 คนเลยครับมีพนักงานที่อยู่ร้านใกล้ๆแถวนี้นะครับก็ลงมาช่วยด้วยแท็กซี่สีเหลืองคันนี้ที่ทุกคนกำลังจะเห็นครับก็ช่วยจัมแบตให้กับรถของคุณลุงนะครับนี่ก็เป็นภาพน้ำใจของคนไทยนะครับเอามาเบรกในช่วงที่เรามีข่าวที่ทำให้เราแบบใจไม่ดีนะครับ
และ
ซึ่งก็ได้รับเสียงชื่นชมในสื่อออนไลน์เป็นจำนวนมากซึ่งถือเป็นเรื่องราวที่ดีที่เกิดขึ้นในสังคมและทำให้เห็นว่าโลกใบนี้ยังมีคนดีมีน้ำใจ